สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ผมจะพาทุกท่านชมบรรยากาศป่านะครับ เพราะว่าวันนี้จะมาเก็บผักหวานนะครับ ผักที่ว่ามีรสชาติหวาน ไปลวกน้ำร้อนแล้วก็กินกับน้ำพริกนะครับ ก็ตอนนี้มาถึงป่าแล้วนะครับ วันนี้ เดี๋ยวถ้าเจอกล้วยไม้อะไรก็จะถ่ายมาให้ทุกท่านชมด้วยนะครับ ในป่าตอนนี้ก็แห้งแล้งมากเลยนะครับ หลังจากที่ผ่านฤดูฝนมา ไปกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็มาเจอต้นหนึ่งนะครับ ผักที่ผมมาหานะครับ วันนี้นี่ครับ เป็นผักที่มีรสชาติหวานนะครับ ชาวบ้านที่นี่เขากินนะครับ นี่ครับ ผักนี้เลยนะครับ ช่วงนี้เขาจะมีการออกใบใหม่ๆ ยอดอ่อนๆนะครับ นี่ครับ ส่วนที่กินก็คือ ยอดใบของเขาอ่อนๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นผักที่อร่อยนะครับ ต้องเดินในป่าไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเจอก็เก็บไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้เดินมาก็เจอดอกไม้นะครับ นี่ครับ ดอกไม้ป่านะครับ หอมเหมือนดอกมะลินะครับ นี่ ต้นของเขาก็อยู่ข้างบนนะครับ เป็นต้นเหลือนะครับ นี่ครับ ลักษณะต้นของเขานะครับ มันเลื้อยขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่ นี่คือดอกที่ยังไม่บานนะครับ ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่ามีชื่อว่ายังไงดอกอะไรนะครับ ก็ถ่ายมาให้ชมกันนะครับ ส่วนข้างล่างนี้ก็มีบานอยู่เยอะเลยนะครับ นี่ครับ ต้นของเขาก็ไม่ใหญ่นะครับ นี่ ใบเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปปลูกทำซุ้มน่าจะดีนะครับ มีกลิ่นหอมมาก ครับไปต่อครับ ตอนนี้ก็มาเจอดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มีกลิ่นหอมมากเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็สวยกว่านะครับ สวยกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ ออกดอกกันอยู่เพียบเลยนะครับ นี่ครับต้นของเขานะครับ ก็เป็นไม้เถาเลื้อยเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นไปบนโน่นเลยนะครับ ดอกของเขาก็มีสีขาวสวยงามนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มาเจอเอื้องเงินหลวงนะครับกอเล็กๆนะครับนี่ ขึ้นอยู่กับต้นไม้เล็กๆนะครับ ช่วงนี้ป่าแห้งแล้งมากเลยนะครับ พวกกล้วยไม้ต่างๆก็ไม่ได้รับน้ำนะครับก็เลยดูแห้งไปเลยนะครับ ส่วนเอื้องเงินหลวงนี้เดี๋ยวจะเอากลับบ้านไปด้วยนะครับ นี่ครับได้มาแล้วนะครับเอื้องเงินหลวงนะครับกอเล็กๆเอาไปปลูกที่บ้านครับ ไปต่อครับต้นที่เห็นอยู่นี้ก็มีกล้วยไม้นะครับ นี่ครับกล้วยไม้เอื้องใบหมากนะครับเอื้องใบหมากเนี่ยเยอะมากนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาเจอดอกไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะครับนี่ครับ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเป็นดอกไม้อะไรนะครับนี่ครับ ทุกท่านครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับ กินได้นะครับเป็นผักที่ชาวบ้านที่นี่เขาชอบกินกันนะครับส่วนยอดอ่อนๆนะครับเอาไปแกงนะครับ ไปทำเป็นแกงส้มนะครับ กับปลานะครับหรือกุ้งนะครับ ก็จะอร่อยนะครับมันจะมีรสชาติเปรี้ยวๆนะครับ นี่ครับถ่ายมาให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับ ว่าจะกลับบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ผักอยู่นะครับนี่ครับก็ได้มาพอกินนะครับ จะไปรวนน้ำร้อนแล้วก็กินกับน้ำพริกนะครับ กินผักเยอะๆนะครับ จะได้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับและขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับสวัสดีครับ